ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วนะคะก็หลังจากนั้นเองก็มีผลกับตัวราคาทองต่อเนื่องนะคะซึ่งเรามองว่าตัวนี้เนี่ยค่ะหลังจากที่มีการเปลี่ยนนโยบายตัวใหญ่นะคะก็จะส่งผลกับตัวราคาทองคำจากนี้ไปจนถึงปีหน้านะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการกลับเข้าซื้อตัวทองคำบ้างแล้วนะคะอย่างที่เอ่ออย่างในสัปดาห์แรกที่มีการปรับขึ้นของตัวราคาทองคำเองกองทุน
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ ก็เข้าซื้อเกือบประมาณสิบเก้าตันได้นะคะแล้วก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วเองค่ะกองทุน เอส พี ดี อาร์ เองก็มีการปรับลดลงมาบ้างเล็กน้อยนะคะอยู่ที่ระดับประมาณสักสี่ตันกว่าๆค่ะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะก็ยังเป็นลักษณะของการ การซื้อขึ้นมาบ้างนะคะแต่ว่าอย่างที่ทราบกันดีค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะของของเอ่อของของปีนี้เองนะคะซึ่งการซื้อขายเนี่ยค่ะก็อาจจะเริ่มค่อนข้างเบาบางทีเดียวนะคะเพราะว่าตัวตลาดต่างประเทศเองเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างจะเริ่มหยุดทำการไปแล้วนะคะการซื้อขายนะคะจากนี้ไปจนถึงช่วงปลายสัปดาห์เรามองว่ายังเป็นการซื้อขายในในในกรอบแคบๆนะคะ
ค่ะ
โดยที่แนวรับแล้วก็แนวต้านนะคะแนวรับในสัปดาห์นี้ค่ะแนวรับแรกนะคะของของวันนี้ก่อนนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกสิบแปด เหรียญค่ะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับรายสัปดาห์นะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะส่วนแนวต้านนะคะของวันนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดสิบ เหรียญส่วนแนวต้านในสัปดาห์อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดสิบแปด เหรียญค่ะโดยรวมนะคะคือเรามองว่าจากนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีเนี่ยค่ะคือแรงซื้ออาจจะมีเข้ามาบ้างแต่ไม่มากนักนะคะเพราะว่าเอ่อตอนนี้เองก็ก็เริ่มเป็นเข้าช่วงเทศกาลแล้วนะคะดังนั้นเองอาจจะได้เห็นการอ่อนตัวลงมาบ้างของตัวราคาทองคำแต่ยังไงเองก็ยังไม่น่าหลุดบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เองนักลงทุนหลายท่านนะคะ คงจะอยู่ในอารมณ์ของการพักผ่อนวันหยุดยาวนะคะ อยากทราบค่ะว่าถ้าเกิดว่าหลายๆท่านที่มีการ take position long ทิ้งไว้ แล้วก็มี position take short ทิ้งไว้ ตอนนี้ทำยังไงดีคะทั้งสองขาค่ะ
ค่ะคือเรามองว่าอย่างตอนนี้เองนะคะก็คือกะกว่าจะตลาดจะกลับเข้ามาเริ่ม
ค่ะ
active อีกครั้งนึงเนี่ยค่ะอาจจะเป็นหลังจากเปิดทำการอีกรอบนึงนะคะในวันที่สี่มกราคมแต่โดยรวมเนี่ยค่ะถ้าเราไปดูอย่างเราข้ามช็อตของช่วงนี้ไปนะคะ
ค่ะ
แล้วเราไปดูเทรนด์ของราคาทองในปีหน้าเลยนะคะจะเห็นได้ว่าภาพรวมของราคาทองคำในปีหน้าเนี่ยค่ะกรอบเนี่ยยังจะอยู่ในกรอบแคบๆเหมือนกันนะคะโดยที่
อืม
แนวรับเนี่ยค่ะจะใกล้ๆกันกับปีนี้แนวรับจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะซึ่งณวันนี้เนี่ยอยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งพันหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ก็ลงไปอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะส่วนด้านบนค่ะจุดสูงสุดในปีหน้าเรามองว่าไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะซึ่งถ้าเราย้อนกลับมาดูเทียบกับปีนี้จะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยค่ะทองคำเนี่ยขึ้นไปทำสูงสุดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะจะเห็นได้ว่าจะค่อนข้างเอ่อปรับลดลงมาแต่ว่า
ค่ะ
โดยรวมแล้วนะคะคือเราเชื่อว่าตัวราคาทองคำเนี่ยค่ะปีหน้าเองก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเริ่มทยอยสะสมหรือว่านักลงทุนบางท่านอาจจะเริ่มทยอยปีนี้ก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
เราอย่าลืมว่าการซื้อทองคำเนี่ยค่ะมีปัจจัยในเรื่องของเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันซึ่งถ้าปีหน้าแนวโน้มเงินบาทบ้านเรายังมีโอกาสในการอ่อนค่าขึ้นนั่นหมายถึงว่าถ้าภาพรวมการซื้อทองคำไม่ว่าจะเป็นตัว Gold Future เองก็ตามหรือว่าตัวราคาทองคำแท่งในบ้านเราเองก็ตามก็ก็จะส่งผลนะคะถ้ายิ่งบาทอ่อนราคาทองก็จะยิ่งสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าถ้าเป็นภาพของการลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยค่ะราคาที่ต่ำลงมาต่ำ หนึ่งพันหกสิบ
ค่ะ
เหรียญถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อเก็บระยะกลางระยะยาวค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามไปถึง เซ็ต ห้าสิบ Index Futures บ้างค่ะ ทำยังไงกันดีคะสำหรับช่วงท้ายอีก สาม วันทำการแบบนี้ค่ะ
ค่ะในช่วงนี้เองนะคะจะเห็นได้ว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ ตลาดเองก็จะค่อนข้างคือเรามองว่าด้วยความที่ช่วงนี้เองนะคะก็เป็นช่วงช่วงถือว่าเป็นช่วงเทศกาลแล้วนะคะดังนั้นเองค่ะการเข้าซื้อขายในช่วงนี้นะคะก็ยังแนะนำว่าเป็นลักษณะของการลงทุนเก็งกำไรตามกรอบไปก่อนนะคะโดยที่โดยที่การเก็บระยะยาวเนี่ยค่ะเราก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่าอาจจะยังมีจังหวะในการย่อตัวหรือว่าการแกว่งตัวของตัวตลาด
ค่ะ อืม
เซ็ต ห้าสิบ เองค่ะก็แนะนำค่ะจริงๆช่วงนี้ถ้านักลงทุนทยอยปิด
ค่ะ
position ได้นะคะก็แนะนำทยอยปิด position ค่ะแล้วก็เปิดมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงในช่วงปีหน้านะคะแล้วก็แนะนำว่าก็ค่อยๆเริ่มเข้ามาทยอยสะสมหรือว่าเข้ามาทยอยลงทุนอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่าจริงๆแล้วกลยุทธ์นี้สามารถทำได้ทั้งตัวทองคำแล้วก็ตัวตลาด เซ็ต ห้าสิบ เองนะคะเพราะว่าก็มองไปในเรื่องของเอ่ออย่างช่วงนี้ราคาก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยผันผวนมากนักเท่าไหร่แล้วก็รอจังหวะหรือว่าเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนในปีหน้านะคะแล้วก็เริ่มลงทุนน่าจะเหมาะกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ ช่วงนี้ก็พักผ่อนกันก่อนนะคะ แล้วก็ทำการบ้านค่ะ ดู Money Daily ทุกวัน แล้วก็เราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาแบบนี้แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณฐิภาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนเรื่องของการแลกเงินตราต่างประเทศนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้อาจจะอยาก